ทางเข้าครับ พอเข้าทางนี้ แล้วก็ถอย ถอยยาวไปเลยครับ ตรงนี้มีรปภดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีกล้องด้วยครับ ตรงนี้ก็คือมีคนเช่าหมดแล้วครับ ฝั่งนี้ ก็คือถ้าเอารถคอนเทนเนอร์เข้ามาใช่ไหมก็ต้องถอยเข้ามาอย่างนี้ครับ ถอยตรงเข้ามาอย่างนี้เลย เขาก็มาถ่ายลงตรงนี้ครับ ตรงนี้มีคนเช่าหมดแล้วครับ นี่ครับ นี่คือตรงนี้ทำใหม่สองที่ครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมีคนจองแล้ว ของเราจะเป็นตรงตรงนี้ครับ ด้านใน ออฟฟิศสองชั้นครับ ตรงนี้พื้นที่สามร้อย สิบหกตารางเมตรครับ ออฟฟิศสองชั้น ตรงนู้นจะเป็นห้องน้ำครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวส่งให้คุณฟุกอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวให้คุณฟุกดูกัน